ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากในแต่ละปีนะครับแน่นอนว่าได้รับผลกระทบในช่วงโควิดไปมากพอสมควรเช่นกันแต่หลังจากที่สถานการณ์เริ่มดีขึ้นการเดินทางการบินกลับมาปกติภูเก็ตก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกที่นักท่องเที่ยวกลับมาเร็วและก็จำนวนมากขึ้นนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตครับเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของตลาดอสังหาริมทรัพย์กับโครงการที่น่าสนใจกันผมอยู่กับคุณป๊อดอรรถนพ พันธุ์กำเหนิดประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ CISSA Group ครับสวัสดีครับคุณป๊อด
สวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตมาบุกถึงที่เลยนะฮะครับการท่องเที่ยวภูเก็ตตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะหลังโควิด
ครับผม ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับก็ตลาดท่องเที่ยวก็กลับมากลุ่มหลักๆที่มาเที่ยวก็เป็นกลุ่มยุโรปรัสเซียเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เตรียมตัวกันก็จะเป็นจีนนะครับที่จะเข้ามาปีนี้ทั้งปีน่าจะนักท่องเที่ยวน่าจะกลับมาดีขึ้นใกล้เคียงกับสถานการณ์เมื่อก่อนโควิดครับผม
ครับ ทีนี้พอตอนนักท่องเที่ยวกลับมาตอนนี้หลังโควิดปุ๊บมันเริ่มมีการเหมือนกับเทรนด์เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเนี่ยคนไปเที่ยวแบบหาด
ครับ
mass เลยอย่างป่าตองอย่างไรแต่ว่าตอนนี้อย่างที่นี่เองหาดในหานก็มีคนเข้ามาเที่ยวเยอะครับทำไมถึงมีคนเข้ามาเที่ยวที่ในหานเยอะครับตอนนี้
ครับ ครับครับแล้วก็ตัวหาดในหานเองนะครับมีความ สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของมันเพราะว่าตัวหาดในหานเนี่ยหนึ่งก็คือมันโอบล้อมไปด้วยภูเขาสองข้าง
ฮะ อืมครับ
นะครับ แล้วก็ด้านหน้าหาดเนี่ยครับก็มีเลคขนาดใหญ่นะครับมีวัดอยู่ตรงนั้นนะครับจริงๆแล้ว
ฮะ
TripAdvisor เนี่ยจัดให้หาดในหานเนี่ยเป็นหาดที่เป็นหนึ่งในหาดที่ดีที่สุดนะครับของเอเชียเลยนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็ สำหรับผมเองผมคิดว่าหาดเนี้ยสวยงามที่สุดของภูเก็ตแล้วนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่ง จาก สถิติที่เราเห็นเนี่ยนะครับอัตราการเข้าพักโรงแรมของเราตั้งแต่เดือนธันวาจนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับเดือนเมษาแล้วกันเพราะว่า เพิ่งตัดยอดก็จะเห็นว่าอัตราการเข้าพักเนี่ยเกิน 90% ทุกๆเดือนเลย
เกิน 90% ทุกเดือน
เกิน 90% ทุกเดือนเลยซึ่ง
ครับ
มันก็แสดงให้เห็นว่า ในหาดเนี่ยก็เป็นหาดที่ยอดฮิตในระดับหนึ่งเลยครับ
ทีนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่โรงแรมนี้แบบการตอบรับดีมากๆเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องเชนที่เราเลือกวินแดมเป็นผู้บริหารด้วยไหมฮะ
ครับ นอกจากตัวทำเลที่มีศักยภาพแล้วนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเราซึ่งพี่ใหญ่ก็เห็นว่ามันสวยงาม
อืมสวยมากสวยมากเลยฮะครับ
นะครับ แล้วก็ ตัว chain ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นสำคัญนะครับ chain ของเราเนี่ยชื่อ chain วินแดมซึ่งก่อนหน้านี้ โรงแรมของเราได้แบรนด์ชื่อแบรนด์เป็นแบรนด์วินแดมนะครับ
ครับ
เป็นแบรนด์หนึ่งของ chain วินแดมนะครับ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยพอเขามาเห็นพวกดีไซน์ทำเลศักยภาพอะไรของเราต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งคุณภาพของการก่อสร้างเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยเสนอที่จะให้แบรนด์ที่ดีที่สุด
ครับ
top ที่สุดชื่อว่าแบรนด์ Wyndham Grand ซึ่ง
วินแดมแกรนด์ครับผม
ใช่ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ top ที่สุดของเครือหรือของกลุ่มวินแดมแล้วก็ต้องบอกว่าโรงแรมของเราเนี่ยเป็นที่เดียวที่ถูกบริหารโดย
ครับ ครับ
Wyndham Hotel Asia เอเชียแปซิฟิกนะครับเราไม่ได้เป็นแค่โรงแรมธรรมดา
ครับ
เราต้องบอกว่าเป็น destination hotel นะครับ
อืม
ความหมายก็คืออะไร ความหมายก็คือว่าเรามี facility ต่างๆนะครับที่คนจะมาใช้ที่โรงแรม ผมยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารของเราซึ่งเป็นร้านอาหารบนดาดฟ้า
ครับ
นะครับ
อืมครับผม
เราจะทำเป็นคล้ายๆเป็น Sky Club ซึ่งเราเอาดีไซเนอร์จากบาหลีมาออกแบบให้นะครับ
อืม
แล้วก็ ตรงสระว่ายน้ำเราก็จะมีคล้ายๆกันนะครับเป็น pool club หรือ pool bar
อืมครับผม
ซึ่งออกแบบโดยดีไซเนอร์จากบาหลี พวกนี้ลักษณะจะคล้ายๆกับ
ฮะ
beach club แต่ของเราเนี่ยเป็น
ครับ
pool club หรือเป็น sky club อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว อีกอันหนึงก็เป็นร้านอาหารที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ เราเรียกว่าร้านอาหารอาราเบียนนะครับก็คือเป็นร้านอาหารประเภทอาหารอาหรับ นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่ในนี้ โรงแรมของเราเราเรียกมันว่า medical wellness resort มันมีบริการส่วนหนึ่งที่ เราใส่เข้าไปก็คือคลินิกของเรา ตอนนี้เรามีคลินิกชื่อ Plenary Wellness นะครับซึ่ง
ครับ
ให้บริการทางการแพทย์นะครับซึ่งเป็นบริการที่เราเรียกว่าเป็น prevention medicine ก็คือเป็นเวชศาสตร์เชิงป้องกันนะครับมีพวก
อือฮึ
anti aging นะครับก็คือเขาเรียกอะไร
วิทยาศาสตร์ชะลอวัยอา
เวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ
ครับ
aesthetic นะครับก็คืออันนี้พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ครับ เกี่ยวกับด้านความงาม
พวกความงามทั้งหมดนะครับแล้วก็มี
ครับ
physiotherapy นะครับก็คือพวกกายภาพบำบัด หรือว่าพวกที่เกี่ยวกับ
อือฮึ
sport medicine ต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้อย่างกลุ่มลูกค้าจีนเนี่ยครับอย่างวันนี้ก็เข้ามาเสนอบอกว่าเขาอยากได้บริการต่างๆ
อาครับผม
ยกตัวอย่าง อย่างเช่นพวกเลเซอร์ต่างๆนะครับแบบต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเรื่องผิวหน้านะครับ
อืม ครับ
anti aging ที่เราพูดถึงเวชศาสตร์ชะลอวัยใครสนใจเนี่ยลองเข้ามาดูได้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับหรือต่างชาติอันนี้ เชิญชวนนะครับลองเข้ามาคุยกับคุณหมอที่นี่นะครับเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่นำมาใช้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังดูแลเรื่องอาหารการกินสำหรับแขกที่มาพัก ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ nutrition นะครับก็คือโภชนาการอาหารนะครับแล้วก็มียิมนะครับก็คือมีพวกสปอร์ตนะครับก็จะมีเทรนเนอร์หรือมีอะไรเข้ามาดูแล
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น Medwell Resort เราก็จะใส่เข้ามาอยู่ในนี้ด้วย นี่คือ Destination Hotel ของเราทั้งหมดที่ Wyndham ครับผม
อือฮึ ได้ข่าวว่าตอนนี้ ADR นี่แบบพุ่งขึ้นสูงมากหลังจากช่วงหลังโควิดที่ผ่านมา
ใช่ครับ ครับก็จริงๆ
ครับ
ADR เนี่ยตอนนี้เรายังทำไม่ได้ตามเป้านะครับถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยโรงแรมเราจะเปิด
ครับ
full เต็มที่นะครับก็คือ 100% รวมร้านอาหารหรือรวมอะไรที่ผมบอกเนี่ยแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตอนเดือน ธันวากับมกราเราก็จะเห็นว่า ยอดขายหรือ ADR ของเราเนี่ย มันก็พุ่งทะลุ ขึ้นไป ในระดับหนึ่งแล้วเราเห็นแล้วว่าไอ้
ครับผม
standard ตัวนี้เราทำได้ เพราะว่าอย่างห้องบางห้องเราขายคือ
อืม
14,000 นะครับ
14,000 บาทนะครับ
ใช่ครับต่อห้องนะ
โอ้โฮครับผม
ไอ้นั่นพูดถึงในช่วงคริสต์มาสหรือช่วงที่เป็นเราเรียกว่ามันเป็น
ครับ
peak period นะครับ
ครับผม
เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย target ของเราเนี่ยเราคิดว่าปีหน้าจริงๆเนี่ยเวลาเราเปิด full แล้วเนี่ยเราจะทำได้ตาม ADR ที่เราวางเป้าไว้ครับผม
ครับผมเท่าที่ฟังดูตอนนี้ก็เหมือนกับตัว Wyndham Grand Nai Harn Beach เนี่ยอยู่ใน track ที่กำลังจะเติบโตไปเรื่อยๆแต่ได้ข่าวว่าเราไม่ได้มีแค่
ครับ
medical ไม่ได้มีแค่ wellness คุณป๊อตกำลังพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นด้วย
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยทำเป็น Investment Property นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่
อืมครับ
พัฒนาอสังหาเน้นไปที่อสังหาเพื่อการลงทุนซะเป็นหลักนะครับอย่างที่นี่เองเนี่ยเราก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นของเรา
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเปิดให้นักลงทุนได้ลงทุนกันเป็นรายย่อยสามารถลงทุนไปกับเราได้นะครับ
อือฮึ ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็ยินดีนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ มาดู สิ่งที่เราทำว่ามันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีโครงการอื่นๆนะครับอีกหลายโครงการนะครับผมยกตัวอย่างเช่นที่นาใต้นะครับซึ่งเป็น ตอนนี้เป็นนาใต้รีสอร์ทนะครับเราก็เตรียมที่จะทำเป็นนาใต้ Medical Center and Resort นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างอยู่นะครับแต่ตัวโรงแรมก็ยังเปิดให้บริการอยู่ปกติอีกโครงการหนึ่งซึ่ง
ครับ อืม
เราก็เตรียมที่จะเปิดตัวนะครับซึ่งอยู่แถวๆหาดลายันอยู่ใกล้ๆกับสนามบินนะครับตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ขออุบไว้ก่อนนะครับว่าเป็นโครงการแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับเป็นเกี่ยวข้องกับ
อืม เกี่ยวกับการศึกษาฉีกไปเลยนะครับคุณป๊อต
เกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับโรงเรียนใช่เกี่ยวกับโรงเรียนแน่นอนเรายังลิงก์อยู่กับ
ฮะ ฮะ
property ก็ยังเป็น investment property เช่นเดิมครับผม
ถ้าตามแผนที่คุณป๊อตมองไว้รวมถึงฝั่งที่เป็น investment property ด้วยเนี่ยทั้งโครงการจะจบได้สมบูรณ์ประมาณสักช่วงไหนครับเผื่อว่าท่านนักลงทุนเขาสนใจอยากจะเข้ามาลงทุนด้วย
ผมคิดว่าสิ้นปีนี้เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยว High Season นะครับในปีถัดไปครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับวินแดมแกรนด์ในหานบีชภูเก็ตเนี่ยน่าจะเป็น Medwell Hotel ที่เสร็จสมบูรณ์ภายในสิ้นปีนี้ให้นักท่องเที่ยวแล้วก็นักเดินทางจากทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยได้มากขึ้น ถ้าคุณเห็นว่าภูเก็ตยังคงเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์อันดับต้นๆของโลก เห็นเรื่องของ medical and wellness ว่าเป็นเทรนด์เป็นกระแสที่สำคัญของโลกนะครับและยังเห็นว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนที่มีเสน่ห์อยู่ การลงทุนในวินแดมแกรนด์ในหานบีชภูเก็ตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจในการลงทุนเช่นกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณป๊อตมากนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ